สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ สัปดาห์นี้นะคะจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วที่เราเรียนปรับพื้นฐานกัน สัปดาห์หน้าเราจะเริ่มเรียนออนไลน์กันแบบจริงๆจังๆแล้วนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนด้วย วันนี้ teacher จะมาสอนเรื่องอสมการ อสมการเนี่ยเราเคยเรียนกันไปแล้วเมื่อตอนมัธยมต้นนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนกัน ครั้งที่แล้วที่ teacher สอนไปก็คือสมบัติของจำนวนจริงใช่ไหมคะอ่ะครั้งนี้เราจะมาเรียนการนำสมบัติของจำนวนจริงไปใช้ในการแก้อสมการอ่ะเราดูก่อนค่ะ การแก้อสมการมีขั้นตอนวิธีดังนี้ ข้อหนึ่ง จัดอสมการให้อยู่ในรูปของการแยกตัวประกอบให้เป็นแต่ละวงเล็บคูณกัน โดยค่าทางขวามือเท่ากับศูนย์ ข้อสอง จัดตัวประกอบแต่ละวงเล็บให้ตัวแปรอยู่หน้า ค่าคงที่อยู่ข้างหลัง หรือสรุปง่ายๆก็คือให้สัมประสิทธิ์ของตัวแปรเป็นจำนวนบวก ข้อสาม หาค่าตัวแปรจากแต่ละวงเล็บที่ทำให้เท่ากับศูนย์ ค่าที่ได้เราจะเรียกว่าค่าวิกฤตนะคะ ข้อสี่ นำค่าที่ได้จากข้อสามเนี่ยมาเขียนลงบนเส้นจำนวน ซึ่งทำให้เส้นจำนวนเนี่ยถูกแบ่งเป็นช่วงๆ ข้อห้า ในแต่ละช่วงเขียนเครื่องหมายสลับกันตามลำดับ โดยทางด้านขวามือสุดเป็นจำนวนบวกถัดมาเป็นลบสลับกันไปนะคะ ข้อที่หก พิจารณาคำตอบดังนี้ ถ้าสมการอยู่ในรูปที่มากกว่าศูนย์ คำตอบคือช่วงที่เป็นบวกในแต่ละช่วง แต่ถ้าสมการอยู่ในรูปที่น้อยกว่าศูนย์ คำตอบก็คือช่วงที่เป็นลบในแต่ละช่วงนั่นเองอ่ะเราลองดูข้อควรระวังเรื่องการแก้อสมการหน่อย หนึ่ง การคูณหรือหารด้วยจำนวนลบต้องเปลี่ยนเครื่องหมายอสมการให้เป็นตรงข้ามกับเครื่องหมายเดิมอ่ะอันนี้นะคะเชอสังเกตแล้วนะว่าตอนเราเรียนกันเนี่ยบางคนเนี่ยค่ะลืมเปลี่ยนเครื่องหมาย ตรงนี้นะคะก็คือจะจะผิดเลยนะ ให้ทุกคนระวังกันนิดนึงนะคะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเอาจำนวนลบเนี่ยไปคูณเข้าหรือว่าหารเข้าเนี่ยเปลี่ยนเครื่องหมายด้วย ข้อสอง ในกรณีที่ต้องการทำส่วนให้หมดไปโดยการเอาคอรนอคูณตลอดจะต้องแน่ใจว่าตัวที่นำไปคูณตลอดนั้นเป็นจำนวนบวกหรือลบแต่ในกรณีที่ไม่แน่ใจนะคะให้นำมายกกำลังสองก่อนแล้วจึงนำไปคูณตลอดและเครื่องหมายก็ไม่ต้องเปลี่ยนด้วยอ่ะต่อไปตัวอย่างนะคะ จงหาคำตอบจากอสมการ x ลบ เอ หนึ่ง คูณกับ x ลบ เอ สอง คูณกับ x ลบ เอ สาม มีค่ามากกว่าศูนย์ มีเงื่อนไขมาให้ด้วยนะคะ โดยที่ เอ หนึ่ง จะต้องน้อยกว่า เอ สอง แล้วก็จะต้องน้อยกว่า เอ สาม ลองดูวิธีการทำนะคะ นำมาเขียนบนเส้นจำนวนเลย เนื่องจากว่าตัววงเล็บที่คูณนะคะ คือเขาแยกตัวประกอบมาให้แล้ว เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากมายเลย เราก็วาดเส้นจำนวนเลย แล้วเราก็ใส่เลยค่ะ เอ หนึ่ง เอ สอง แล้วก็ เอ สาม หลังจากนี้นะคะ เราก็มาใส่ช่วงก่อน ช่วงทางด้านขวามือสุดของเราจะต้องเป็นอะไร เป็นบวก เป็นลบ บวก แล้วก็ลบ แล้วก็ใส่สลับกันไปนะคะ ต่อไปนะคะ ดูเครื่องหมาย เครื่องหมายมีค่ามากกว่าศูนย์ ดังนั้นจุดที่เราจะต้องไปใส่ในแต่ละค่าเนี่ยค่ะ ต้องเป็นจุดอะไรคะ จุดทึบหรือว่าจุดโปร่ง คำตอบก็คือจุดโปร่งนะคะอ่ะคราวนี้มีค่ามากกว่าศูนย์ เราก็ลากเส้นไปที่เครื่องหมายบวกเลย ไปที่ช่วงบวกนะคะ ดังนั้นคำตอบก็คือ x ต้องมากกว่า เอ หนึ่ง แต่น้อยกว่า เอ สอง หรือ x มากกว่า เอ สาม นั่นเอง ตัวอย่างข้อที่สองนะคะ จงหาคำตอบจากอสมการ x ลบห้า คูณกับ x บวกสาม คูณกับ x ลบสอง ทั้งหมดส่วนด้วย x บวกหนึ่ง มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ตรงนี้จะเป็นตัวตัวส่วนนะคะ ขอให้ทุกคนระวังให้ดีนะ ตัวส่วนข้างล่าง ต้องห้ามเป็นศูนย์นะคะ เพราะถ้าเป็นศูนย์แสดงว่าหาค่าไม่ได้อะเรามาลองมาดูวิธีการทำก่อน พิจารณาอสมการนะคะ x บวกหนึ่ง ต้องไม่เท่ากับศูนย์นะคะ จำไว้นะ ดังนั้นเราก็แก้มาว่า x เนี่ยจะต้องไม่เท่ากับลบหนึ่ง เพราะถ้า x เท่ากับลบหนึ่ง แสดงว่าส่วนตัวข้างล่างของเราเนี่ยจะเป็นศูนย์ทันที ดังนั้น x ของเราต้องไม่เท่ากับลบหนึ่ง ต่อไปนะคะ และค่า x แต่ละค่าที่ทำให้แต่ละวงเล็บเท่ากับศูนย์ ก็คือเราก็เอา x ลบห้าเท่ากับศูนย์ไปเทียบดูนะคะว่าว่าทางฝั่งที่เท่ากับเนี่ยให้เป็นเท่ากับศูนย์อ่ะอย่างเช่น เรามาเทียบกันแต่ละค่าเลยนะคะ x ลบ ห้า เท่ากับ ศูนย์ ตามกฎของเราเลยก็คือทำให้ฝั่งขวามือเนี่ยเป็นศูนย์ก่อนเราถึงจะแก้ออกมาได้ ดังนั้น x ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้า นั่นเอง ที่จะทำให้เป็นศูนย์ แล้วเราก็เอา x บวก สาม x ลบสองเนี่ยไปเทียบกับศูนย์เหมือนเดิมค่ะ ไปเท่ากับศูนย์ ดังนั้น x ของเราเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับลบสาม สอง แล้วก็ห้า ดังนั้นนะคะ เราก็นำไปเขียนบนเส้นจำนวนแล้วแบ่งช่วงพร้อมทั้งใส่เครื่องหมายบวกลบสลับกันได้เลย เราก็วาดเส้นจำนวนลงไป นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ไปค่ะ เริ่มตั้งแต่ลบสาม ลบหนึ่ง สอง แล้วก็ห้า ตรงนี้ระวังให้ดีนะคะ ลบสามมีค่าน้อยกว่าลบหนึ่งนะ ไม่ใช่เอาลบหนึ่งก่อน แล้วก็ใส่ด้วยลบสามนะคะ แล้วเราก็แบ่งช่วงไปค่ะ เป็นใส่ช่วงเลย ช่วงบวก ลบ บวก ลบ แล้วก็บวก แล้วทีนี้เราก็มาใส่จุดกันค่ะ ใส่จุดในแต่ละค่า ไล่ไปทีละเลขเลยนะคะ ลบสามตัวนี้ เป็นจุดโป่งหรือว่าจุดทึบคะ เพราะเขามีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ดังนั้นเขามีสิทธิ์เป็นศูนย์ได้ เราใส่จุดโป่งหรือว่าจุดทึบคะ คำตอบก็คือจุด ทึบนั่นเอง กลับมาที่ลบหนึ่งค่ะ ลบหนึ่งของเราอ่ะ เราพิจารณาแล้วนะคะว่า x ห้ามเป็นลบหนึ่งเด็ดขาด ดังนั้นเราต้องใส่จุดอะไรคะ จุด โปร่ง แล้วก็ไล่มาสองค่ะ สองก็คือเป็นศูนย์ได้ก็ใส่จุดทึบ ห้าก็เหมือนกันค่ะ ใส่จุดทึบลงไป เขาบอกว่ามีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ดังนั้นเราก็ไปช่วงที่เป็นบวกเลยค่ะ ลากเส้นไปเลย ช่วงไหนที่เป็นบวกบ้าง ดังนั้นคำตอบของเรานะคะก็คือ x น้อยกว่าลบสามหรือ x มากกว่าลบหนึ่งแต่น้อยกว่าสองหรือ x มากกว่าห้านั่นเองค่ะ คำตอบจะอยู่ในช่วงนี้ ตัวอย่างอีกสักข้อหนึ่งนะคะ จงหาคำตอบจากอสมการ x กำลังสองลบ แปด x ลบ ยี่สิบ มีค่าน้อยกว่าศูนย์ คราวนี้เขาไม่ได้แยกวงเล็บมาให้แล้วค่ะ สิ่งที่เราจะต้องทำ เราจะต้องแยกตัวประกอบก่อนเพื่อความง่ายของเรานะคะอ่ะเราก็ไปแยกนะคะ แนวคิดก่อนเลยก็คือจัดสมการให้อยู่ในรูปแยกตัวประกอบจะได้อะไรคะ x กำลังสองลบ แปด x ลบ ยี่สิบ มีค่าเท่ากับ x บวกสองทั้งหมดคูณกับ x ลบสิบอันนี้เราแยกตัวประกอบกันง่ายๆแยกได้อยู่แล้วที่เชื่อเชื่อว่าทุกคนสามารถแยกตัวประกอบกันได้อ่ะดังนั้นค่า x แต่ละค่าที่ทำให้แต่ละวงเล็บเท่ากับศูนย์ก็คือ x มีค่าเท่ากับลบสองกับสิบเราก็นำไปเขียนบนเส้นจำนวนได้เลยเราก็ใส่ก่อนลบสองแล้วก็สิบค่ะแล้วก็ใส่ช่วงไปบวกลบแล้วก็บวกคราวนี้เขาบอกว่าน้อยกว่าศูนย์อันนี้ไม่มีเศษส่วนมาเกี่ยวข้องแล้วนะคะสามารถใส่ได้เลยน้อยน้อยกว่าศูนย์แสดงว่าต้องเป็นจุดโป่งหรือว่าจุดทึบคะคำตอบก็คือจุดโป่งนั่นเองทั้งคู่เลยนะน้อยกว่าศูนย์แสดงว่าช่วงของเราจะต้องเป็นช่วงอะไรคะจะต้องเป็นช่วงลบนะอ่ะคำตอบก็คือ x จะต้องอยู่ในช่วงที่มากกว่าลบสองแต่น้อยกว่าสิบเห็นไหมคะไม่ยากนะทุกคนแบบฝึกหัดสักเล็กน้อยค่ะไปทำเสาร์อาทิตย์นะจงหาคำตอบของอสมการต่อไปนี้พร้อมทั้งวาดเส้นจำนวนลองดูข้อที่หนึ่งค่ะไม่มีปัญหานะข้อที่สองก็ไม่มีปัญหาข้อที่สามแยกตัวประกอบมาให้ด้วยนะคะก่อนที่เราจะทำแล้วก็อย่าลืมวาดเส้นจำนวนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเจอกันสัปดาห์หน้านะรักษาสุขภาพด้วยนะคะ